สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาทำ ทาสีใหม่ให้กับหลวงพ่อพระพุทธชินราชเนาะพอดีห้องพระ โดนไฟไหม้ แล้วก็องค์พระเนี่ยก็จะโดนไฟด้วยนะครับ เนี่ยสภาพท่านอันนี้คือ นำท่านมาจาก ห้องแล้วมาทำความสะอาดนะครับแต่ว่า ก็จะเห็นได้ว่าจะมีร่องรอย โดนไฟไหม้นะครับองค์นี้ก็อยู่ที่ 2505 นะ พระองค์นี้หรือหลวงพ่อ ก็ได้มาจากที่บ้านนั่นแหละครับที่ต่างจังหวัด พอดีมาซื้อบ้านอยู่ที่ปทุมนะแล้วก็เลยขอ อนุญาตพ่อ กับแม่ ขอหลวงพ่อพุทธชินราชองค์นี้มาเป็นพระประธานที่บ้าน ก็เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ห้องนะ แล้วก็ท่านก็ได้รับความเสียหายนะครับนอกจาก หลวงพ่อแล้วก็จะมี ไอ้ไข่แล้วก็มีพระนาคปกนะที่ได้รับความเสียหายจาก ไฟไหม้นะครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะ ทาสีท่านใหม่ นะครับนี่สภาพของท่านนะครับอันนี้คือ ทำความสะอาดไปแล้วนะ องค์นี้ผมเคยลงรักปิดทองไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยสีก็ลอกหมดละเพราะว่าโดนความร้อน ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพ่นสีใหม่ให้กับท่าน ผมเลือกที่จะพ่นสีนะเป็นสีทอง แล้วก็ มี พระนาคปกด้วยนะครับโดนไฟไหม้เหมือนกันนะครับที่ฐานนี่โดนหนักเลยอันนี้ทำความสะอาดแล้วนะแต่ว่ายังมีคราบอยู่เดี๋ยวจะทำความสะอาดเพิ่มก็คือใช้ ทินเนอร์นะ ล้างคราบพวก คราบกาว คราบสีต่างๆนี่ก็ไอ้ไข่ก็โดนเหมือนกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาด โดยใช้ทินเนอร์นะครับ พระองค์นี้หรือหลวงพ่อพระชินราชนี่ก็เป็น ผมเกิดมาผมก็เห็นท่านแล้วเป็นพระประธานอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนะครับก็ นับถือท่านนะครับ ถามว่า ท่านบางคนบอกว่าเฮ้ยไฟไหม้แล้วอ่ะเอาไป ไว้ที่วัดสิอะไรครับผมไม่นะครับผมยังนับถือท่านอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนับถือท่านก็เดี๋ยวผมเอามาบูรณะใหม่นะครับ ทาสีท่านใหม่ เพราะว่าเป็นคุณค่าทางใจครับเพราะเกิดมาก็เห็นแล้วอ่ะเนี่ยผมจะใช้ ทินเนอร์คราบกระจัดคราบนะคราบพวกคราบเขม่าที่มันยังค้างอยู่ติดแน่น พวก พอเราไฟไหม้ใช่ไหมมันก็จะมีคราบต่างๆเกาะแน่นอยู่เนี่ยผมใช้แปรงถูๆไปเรื่อยๆนะครับ คราบออกนะครับอันนี้ออกแต่ว่าสีทองอะไรต่างๆไม่ค่อยออกก็ไม่เป็นไรนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ใช้บาโซนะขัดนะครับผมไม่ขัดแบบนั้นนะครับแต่ผมใช้วิธีก็คือใช้สีสเปรย์สีทองนะพ่นเลยนะครับอันนี้ผมสั่งมา ก็ ง่ายๆครับ ก็พ่นในที่ <coughs> อับลมหน่อยนะครับอันนี้ผมใช้วิธีก็ใช้ลังใหญ่ๆนะครับแล้วก็เอาท่านเอาไว้ข้างในลังนะแล้วก็พ่น ก็เดี๋ยวจะพ่นทั้งหมด3รอบนะครับ รอบแรกเนี่ยก็จะเป็นรองพื้นก่อนนะรองพื้น เอาแบบ เป็นรองพื้นนะครับ ทำแบบนี้ทั้งหมด3รอบนะครับแล้ว ก็มีพระนาคปกด้วยนะทำแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ไอ้ไข่นะ2ตนก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน ทารองพื้นก่อนรอบแรกนะครับ นี่ สีก็เป็นสีทองนะครับสีทอง ราคาค่อนจะสูงนิดนึงนะครับสั่งจาก Lazada นะไปเสิร์ชดูได้นะครับยี่ห้อ ATM นะ ไม่แพงนะครับราคาถูก ถ้าจะลงรักปิดทองอีกก็ตอนนี้ก็น่าจะหลายตังค์นะครับผมเลือกวิธี <laughs> เอา save cost ไปก่อนนะก็คือใช้สีสเปรย์นี่แหละสีทองเนี่ย ก็ใช้ได้นะครับ พ่นไปเรื่อยๆนะครับ พ่นในที่อับๆนะไม่ค่อยมีลมเข้านะครับเพราะว่า เดี๋ยวลมเข้าก็นี่ครับ หลังจากที่3รอบแล้วนะครับ พ่น3รอบแล้วนี่ไอ้ไข่สวยงามครับสีทอง นี่หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับที่ พ่นครบ3รอบแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับแห้งแล้วปล่อยให้ท่านแห้งนะครับก็เดี๋ยวจะอัญเชิญท่านไปอยู่ บนบ้านอีกรอบนึงนะครับในห้องพระนะครับที่จัดที่ไว้ใหม่ นะครับนี่ครับสวยงามไหมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ได้รับเข้ามารับชมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ